ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้เรื่องคือการดูแลสุขภาพไต ควรจะทำยังไงบ้าง นะครับ ประเทศไทยแต่ละปีมีผู้ป่วยโรคไตรายใหม่เพิ่มขึ้นกว่า 10,000 คน เป็นปัญหามากทางสาธารณสุขนะครับ ปัญหาโรคไตเป็นปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคและการใช้ชีวิตของประชาชน แต่ละปีจะมีผู้ป่วยโรคไตรายใหม่เพิ่มขึ้นกว่า 10,000 คน นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีน้ำหนักเกิน มีไขมันหรือน้ำตาลในเลือดสูง ดื่มน้ำน้อยอะไรพวกนี้ พฤติกรรมแบบนี้ควรจะรับการตรวจไตซะ ไตเป็นอวัยวะที่จะค่อยๆเสื่อมลงอย่างช้าๆ ซึ่งจะแสดงอาการเมื่อเสื่อมมากแล้ว นะครับ หากเป็นโรคไตเรื้อรังในระยะรุนแรงที่จะต้องทำการฟอกไตแล้วก็จะสร้างภาระและความยุ่งยาก ทั้งเรื่องของเวลาเศรษฐกิจและสุขภาพโดยรวม เพราะฉะนั้นต้องระวังควรจะหาทางมาป้องกันซะ โรคไตมีทั้งหมด 5 ระยะ นะครับ ระยะที่1ถึง3เน้นการดูแลชะลอไตเสื่อม ผู้ป่วยมักยังไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรมากนัก แต่ระยะที่4ถึง5จะเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนต้องมีการรักษาภาวะแทรกซ้อน ชะลอการเสื่อม ระยะที่ 5 บางรายต้องเริ่มการบำบัดทดแทนไตหรือการฟอกไต เนื่องจากการทำงานของไตไม่เพียงพอที่จะขจัดของเสียและความสมดุลในร่างกายได้ นะครับ สาเหตุของไตวายส่วนใหญ่เกิดจากเบาหวานความดันและนิ่ว ผู้ที่เป็น3โรคนี้ควรได้รับการรักษาโรคอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการรับประทานอาหารระวังการใช้ยาเพื่อไม่ให้ตนเองไปสู่ภาวะไตวาย การรักษาภาวะไตวายเช่นบวมซีดเกลือแร่ผิดปกติเมื่อมีอาการผิดปกติดังกล่าวผู้ป่วยควรพบแพทย์ และควรอยู่ในความดูแลของแพทย์เฉพาะทาง ควรรับประทานอาหารและยาตามที่แพทย์สั่ง การชะลอไตเสื่อมควรจะทำยังไงก็คือลดการกินอาหารเค็ม คุมน้ำตาลและความดันโลหิตให้ปกติ น้ำตาลก็ น้อยกว่า120ความดันโลหิตให้ได้120 80ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็รับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง หลีกเลี่ยงยาที่มีผลต่อไตแล้วก็งดสูบบุหรี่รวมถึงแอลกอฮอล์ด้วย ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงโรคไตคือผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโรคอ้วนโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดภูมิแพ้และโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือว่า SLE อะไรพวกนี้รวมถึงโรคนิ่ว กลุ่มคนที่มีประวัติพันธุกรรมเป็นโรคไตพวกนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือมีประวัติการใช้ยาที่มีพิษกับไตเป็นระยะเวลานาน หรือว่าบุคคลที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ควรจะมีการตรวจสุขภาพไตเป็นประจำทุกปี เพื่อดูค่าไตนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไตควรรู้ปัจจัยเสี่ยงและตรวจสุขภาพไตเป็นประจำ เนื่องจากไตวายเรื้อรังในระยะแรกมักจะไม่มีอาการ แต่สามารถตรวจพบได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะไปพบแพทย์ซะ ตรวจสุขภาพประจำปี อันนี้สำคัญมาก แล้วก็สังเกตตัวเองถ้ามีผิดปกติ ซีดเหนื่อยง่าย หรือว่าปัสสาวะออกน้อยลงหรือว่าบวมอะไรพวกนี้ ควรจะไปพบแพทย์ด้วย แล้วก็พวกที่มีโรคเรื้อรัง เบาหวานความดันไขมัน อะไรพวกนี้รวมถึงโรคพุ่มพวง รับประทานยาที่มีความเสี่ยงต่อโรคไตผู้สูงอายุอะไรพวกนี้ ควรจะไปตรวจไตเป็นประจำนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ